ทานยาความดันสูงมา ยี่สิบ ปี ยาละลายลิ่มเลือดมา สิบ กว่าปีจะดูแลสุขภาพอย่างไรนะครับ ยาละลายลิ่มเลือดเนี่ยโดยบางคนเนี่ยที่อายุมากขึ้นยิ่งใกล้ผู้สูงอายุเนี่ยผิวจะบาง จะมีอาการช้ำ มีอาการเขียวง่าย ดังนั้นคนที่สูงอายุมากขึ้นแล้วทานยาต้านการแข็งตัวของลิ่มเลือดอยู่นะครับ แนะนำให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนิดนึง หรือว่าระวังนะครับแขนขาไปกระแทกอะไรแล้วจะมีรอยช้ำ อันนี้คือเรื่องสำคัญนะครับข้อที่สองนะครับคือเรื่องของความดันโลหิต ต่อให้เรารับประทานยามานานขนาดไหนก็ตามนะครับ เรามักจะต้องทานยาตลอดชีวิตอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่อยากเพิ่มยามากขึ้น หรือเราอยากจะลดขนาดยาลงเนี่ยเราต้องทำให้หลอดเลือดมันยืดหยุ่นตัวได้ดีนะครับ การที่เราจะทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่นตัวได้ดีเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องรับประทานอาหารบางประเภทที่มี chelated magnesium หรือมีแมกนีเซียมตามธรรมชาติเนี่ยเป็นส่วนประกอบ ซึ่งแมกนีเซียมเหล่านี้นะครับอาจจะอยู่ในผักผลไม้ต่างๆนะแต่สำหรับใครก็ตามนะไม่รู้จะทานอะไรนะครับอาจจะทานเป็น New ซี บี เหมือนผมก็ได้ เพราะว่าผมก็ขี้เกียจมาดูว่าเฮ้ยเราต้องทานแมกนีเซียมจากอะไรเนี่ยในการควบคุมความยืดหยุ่นของหลอดเลือดนะครับผมก็ทาน chelated magnesium จาก New ซี บี นะครับใครสนใจทาน New ซี บี เหมือนผมแค่วันละหนึ่งเม็ดเองนะครับหนึ่งกระปุกทานได้หนึ่งเดือนนะครับสามารถนะครับพิมพ์วอแหวนศูนย์หนึ่งแล้วก็ขอสิทธิส่งฟรีทั่วราชอาณาจักรจากแอดมินได้เลยนะครับดังนั้นพิมพ์วอแหวนศูนย์หนึ่งบอกแอดมินว่าฟังมาจากคลิปนี้ได้สิทธิ์ส่งฟรีทั่วราชอาณาจักรนะครับดังนั้นรักทุกคนนะสำหรับใครก็ตามไม่อยากพลาดความรู้ดีๆจากคลิปนี้กด See First ไว้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้ากับผมสวัสดีครับ